นะครับ นี่ก็คือบุคคลตัวอย่างที่
ไปให้ไหวจะลงไงวะไอ้เหี้ย
อ้าวเฮ้ยที่
จะลงอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ที่ที่ไม่ยอมลงน้ำด้วยตนเองนะครับ แล้วก็ติดตามครับ แล้วมีการลงโทษ
ขืนน้อง
สำหรับผู้ที่ขัดขืนนะครับ
เอาหัวหัว ไอ้โดดตูนนาที
ตุ้ม นี่นะครับใครจะเป็นรายต่อไปนะครับ ถ้าเกิดไม่ยอมลงเองจะเป็นแบบนี้นะครับ ต้นทีบเลยต้น เอาเลยเอาเลย เอาดิ
น้
น้องครับโดนแกล้งครับ
ใจอย่าเพิ่งใจอย่าเพิ่งใจอย่าเพิ่งอยู่เงี้ย
ใครใครอีกใครอีก รู้สึกว่าจะมีหลายคนเหลือเกิน โจทย์เยอะจริงๆ นี่ครับ เอาเรามาตอนช่วงนี้เราพาพักพักดูคนหล่อก่อนนะครับ อ๋อ รู้สึกว่าจะเจอโจทย์แล้วนะครับ นี่คือผู้ร่วมขบวนการมาอีกหนึ่งคนนะครับ โจทย์เราอยู่ทางนี้นะครับ
ต้น
พอดีว่าไม่ได้หลับ
เร็ว
เฮ้ย ไม่ดีมั้ง
เฮ้ย
ทำไม
เฮ้ยทำไรเฮ้ย เร็ว
หนูดีนะครับ
เฮ้ยทำไมมันหนักจังวะ
ไอ้เหี้ย
ดูดิมึงไม่เลยมากหรอก ไม่ลึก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  ไม่ลึกแค่นี้ แต่มิดกูอยู่แล้วเนี่ย
เอาต่อไปผมก็จะลงตามนะครับ เอากล้องไปเก็บก่อนนะครับ เราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศ ที่เราออกมา ฉลองก่อนจบนะครับ ไม่รู้จะจบหรือเปล่าแต่เราฉลองไปก่อน ถ้าไม่จบแต่เราก็จะอด ครับที่เรานี่เราซื้อจริงๆนะครับ บอกไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ <laughs>
ไอ้ที่นี่มันก็บ้าถ่ายคลิป
อิ่มแล้ว โชว์เสียดิแม่
ฮะ
แสดงมาเสียดิ
เสียแย่อะไรลงพุงเลย
ไปเราไปเล่นกันดีกว่า
ต้องเดี๋ยว